ความแค้นเนี่ยสิบปีไม่สาย สิบห้า
ครับ
ปียิ่งไม่สาย เหตุการณ์ในครั้งนี้ฝั่งของคนก่อเหตุเป็นคุณตาไม่พอใจผู้หญิงคนหนึ่งอายุเยอะเหมือนกันเคยมีปากเสียงกันสมัยเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือไพรัชมุ่งตรงเข้ามา แล้วเอามีดเนี่ยปักเข้าไปที่ตัวของคุณภาณี หลังจากนั้นไพรัชขึ้นแท็กซี่หลบหนีไป คุณภาณีแกเป็นแม่ค้าขายของอยู่บนทางเท้า คนก่อเหตุชื่อว่าในไพรัชอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ดู เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไพรัชนี่ลงทุนนะไหมนั่งรถเมล์มา ลงมาตรงป้ายรถเมล์ปุ๊บเนี่ยแล้วเดินมาถึงคุณภาณี ซึ่งแกขายของอยู่บริเวณตรงนี้เป็นประจำ แล้วจังหวะนั้นทางฝั่งของคนก่อเหตุคือไพรัชเดินดุ่มๆเข้ามา ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความแค้นฝังรากลึกมานาน หลังจากนั้นตัวของคุณภาณีเองก็พยายามจะหลบหนีเหมือนกัน กล้องวงจรปิดจะเห็นว่าในไพรัชเนี่ยหลังจากที่ทำร้ายอริเก่าแล้วนะคะโบกรถแท็กซี่หลบหนีออกไปจากจุดนี้
ล่าสุดไปจับกุมตัวได้แถวห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ คือจับได้ตรงบริเวณสะพานลอยหน้าห้างพอดีแถวพระรามสอง ซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพนะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง เนื่องจากว่าแค้น สิบห้า ปีที่แล้ว ภาณีเนี่ยมันเคยแจ้งเทศกิจมาไล่จับผม เพราะผมเป็นคนเล่ร่อน
ล่าสุดวันนี้เราเจอคุณภาณี ยายภาณี คุณผู้ชมคะ เย็บไป ยี่สิบเจ็ด เข็มนะ โดนฟันที่แขนซ้าย แล้วก็มีแผลที่นิ้วด้วยเหมือนกับเอาออกมากันมีดเอาไว้ และถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร คุณภาณีบอกก่อนหน้านี้ เคยมีเรื่องกัน ส่วนเรื่องประเด็นความแค้น สิบห้า ปี ป้าภาณีบอกอู้มันไม่มีหรอก เพิ่งจะทะเลาะกันเมื่อไม่นานมานี้
ไม่เคยทะเลาะกัน ทีนี้ก่อนนี้เขาขาย ของเขานั่งขอทานบนสะพานลอยนะรังแกเราก็ไม่เคยพูดอะไรกับเขานะก็ด่าฉัน เราก็บอกว่า นี่พูดดีๆนะไม่ได้อะไรนะ พูดว่าขายดีไหมเขาด่าก็ไม่มีแล้วคนเดินก็บอกไปด่าเขาทำไมด่าแล้วก็จะมีความผิดนะเขาคงแค้นนะที่ว่าจะตำรวจมาจับมาแล้วทีนี้วันนั้นเกิดเรื่องวันที่สิบหกเดือนตุลา
เออ อืม
ก็หาหนูไปขโมยเขาขโมยเงินเขาเราก็บอกเราไม่รู้เรื่อง
อืม
ข้าวของหนูโยนทิ้งข้างล่างทิ้งข้างบนเยอะแยะเลย
อืม
แล้วไป ร้องให้คนช่วยก็ไม่มีใครช่วยแต่คราวนี้อาทิตย์นี้เขาไม่มาลงมาสายเจ็ดเขาไม่มาแทงเราอยู่ดีๆของเราเราไม่เคยไปยุ่งกับเขาไม่เคยมีเรื่องกับเขา
อืม หลังจากนี้อ่ะเราจะกล้าไปขายอีกไหมคุณยาย
จะเป็นยังไง
ไม่ไปนะ
อืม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 อยู่บ้านดีกว่านะเออเออปลอดภัยกว่า
ของว่าจะฝากลูกขายนิดๆหน่อยๆไม่ได้ขายอะไรเยอะแต่ว่ามันเป็นของจุกจิกมันก็ขายได้
เออเออเออ เออ อยากฝาก
คือครั้งแรกแบบอะไรนะเขาเคยทะเลาะกันก่อน แล้วทีนี้เขาหาว่าแม่ไปขโมยตังค์เขา แล้วแม่บอกไม่ได้ขโมยเพราะเขานั่งขอเงิน พอมาอีกวันหนึ่งอ่ะเขามาเจอแม่แล้วเขามาตีกับแม่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แค่แบบยังไม่ได้ฟัน คือแบบพังของแล้วก็เอาของทิ้งตามท่อ แล้วก็เอาของโกยใส่กระเป๋าย่ามไป ไม่จริงค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้จักเขาเลย คือรู้จักแค่ทางแบบว่าผ่านๆอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยคุยกันนะทักทายกัน แต่ไม่เคยไปแบบว่ารู้จักแบบว่ามานานขนาดนั้นไม่รู้จักเพราะแม่ไม่ได้คบใคร
ค่ะ
ทีนี้เขาถามว่าขายดีไหมแม่เขาขายอยู่ข้างล่างเขาก็หิ้วกลับ แล้วคนก็แล้วเขาก็ด่า แล้วคนเดินก็บอกว่าไปด่าเขาได้ยังไงเขายังไม่ได้ทำอะไรให้ ที่ว่าเขามาทะเลาะครั้งแรกก็ที่เดิม อันนี้คือคือที่สอง แต่เขาลงจากรถมาเขาฟันเลยอ๋อแม่ไม่ได้ให้ขายแล้ว เพราะว่าตามหลักเราก็ไม่ได้แกขายอยู่แล้ว แต่นี้เราบอกจะให้แกเลิก แต่แกแบบเบื่อนะคนแก่